สิบสี่ มิถุนา ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่ สิบเจ็ด สวัสดีครับ เอฟ ซี หรือว่าแฟนๆของรายการอ่าป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณผิดตั้งแต่เริ่มเลยฮะ สวัสดี เอฟ ซี หรือว่าแฟนรายการทุกคนฮะคลิปนี้ วันที่ สิบสี่ มิถุนา ป.ปลามาขายเหรียญอีกแล้วฮะเป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด ไม่เสียเวลาฮะเพราะว่ามีแฟนๆรายการนั้นคอยลุ้นกันมากเหลือเกินฮะยังติด ยังติดขัดฮะยังมีหลายรูปแบบที่เรายังไม่ได้เอามานำมานำเสนอเปิดขายฮะคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวเราดูกันตรงนี้ไปก่อนใครที่ เห็นทางด้านหน้าจอทีวีว่า ป.ปลาขายเหรียญแล้วก็จบคลิปนี้ อืมไลน์มาจองกับน้องแอดมินฮะใครเร็วใครได้นะฮะคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูแล้วก็ ขายกันเลยฮะเอาง่ายๆเนาะคลิปนี้ นี่คือรายการเหรียญที่ ช่องของป.ปลานั้นได้นำมา จำหน่ายขายแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการฮะ อ่าเราเริ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวป.ปลาจะเริ่มจากรายการแรกฮะวันนี้มาตัวท็อปเลยก่อนเลยนะฮะตัวน้องๆเอาไว้ทีหลังโอเคประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเวลาจะไม่พอเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะรายการแรกที่ป.ปลานำเสนอก็จะเป็นเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฮะ ท่านผู้ชมฮะเริ่มหายากราคาป.ปลาก็ชักเสียวๆแล้วล่ะวันนี้ป.ปลาก็ยังเหมือนเดิมฮะขายออก ตามความมาตรฐานฮะราคาเหรียญละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ราคาเดิมๆที่ป.ปลาขายออกนะต่อมาฮะต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ฮะเหรียญนี้ปีนี้ ป.ปลาขายออกเหรียญละห้าสิบบาท โอเคนะฮะสำหรับรายการที่ดูอยู่ใครก็ สังเกตดูแล้วก็ไลน์เข้ามาจองนะฮะต่อมาฮะท่านผู้ชมเหรียญนี้เป็นอ่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามฮะ ก็หายากติดติดฮะคลิปนี้ป.ปลารับมาแพงฮะจากราคาสามสิบบาทป.ปลาขอสามสิบห้าบาทก็แล้วกันนะฮะนะจากนี้ไปป.ปลาขอก่อนฮะเป็นรายการนะป.ปลารับมาแพงเหลือเกินฮะเพื่อมีเหรียญมาส่งส่งต่อให้กับ นักสะสมเนาะก็ลองไปพิจารณาดูนะขอก่อนนะฮะคลิปนี้เวลานี้ท่านผู้ชมเนาะโอเคนะฮะ สามรายการผ่านไปฮะสามอันดับต่อมาก็เป็น รายการที่สี่ฮะ สิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามฮะ ราคายี่สิบบาทฮะอย่างยี่สิบบาทแต่ท่านผู้ชมลองดูนะฮะลองดูหลายรายการป.ปลาจะขอวิ่งยาวไปเลยเนาะ ต่อมาฮะเป็นรายการที่หนึ่ง สอง สาม สี่รายการที่ห้าท่านผู้ชมก็เป็นสิบบาทปีพศสองพันห้าร้ สี่สิบสี่ ฮะ เราจำหน่ายขายออกในราคาเหรียญละ ยี่สิบ บาทเช่นเดียวกันฮะ แล้วก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ฮะ อ่ะโอเคนะฮะราคาเหรียญละ ยี่สิบ บาทนะฮะเหรียญนี้ป.ปายังไม่ประกาศรับซื้อเข้านะฮะ เพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ทางช่องเก็บสะสมไว้เยอะเพราะผลิตออกมามากเนี่ยทางร้านก็จะจำหน่ายขายออกเพื่อรอดูราคานะฮะรอดูแนวโน้มกันก่อนสำหรับการขายออกโอเคฮะเหรียญละ ยี่สิบ บาทฮะ คลิปนี้แทบจะครบเลยนะฮะอันดับต้นๆขาดอยู่ปีสี่สิบสองอยู่ปีเดียวถ้าป.ปาจำไม่ผิดต่อมาฮะเป็นสิบบาทรายการสุดท้ายฮะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบฮะ เหรียญละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ใครที่ดูอยู่ฮะสามารถไลน์เข้ามานะไลน์เข้ามาติดต่อกับน้องแอดมินพูดคุยปรึกษากันได้นะฮะต่อมาท่านผู้ชมต่อมาฮะก็เป็นอ่าเป็นเหรียญที่ระลึกฮะเป็นเหรียญที่ระลึก วาระย่อยๆฮะหนึ่งสองสาม สามแถวฮะสามแถววาระย่อยๆนะฮะวาระย่อยๆใครอยากได้ก็ลองดูนะฮะอ่ะเดี๋ยวป.ปาขยายภาพให้ดูใกล้ๆนะฮะ นี่เป็นเหรียญที่ระลึกวาระย่อยๆฮะราคาเหรียญละสิบหกบาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ยังไม่มีก็สามารถ เข้ามาขอแบ่งปันได้นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีไว้กับเก็บไว้สะสมนะฮะ ต่อมาฮะต่อมาก็เป็นหนึ่งบาทครุฑ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดฮะ เป็นสภาพผ่านใช้นะฮะผ่านใช้ค่อนข้างจะอย่างที่เรารู้กันนะฮะอ่ะดูฮะดูเป็นตัวอย่างฮะอยู่ในระดับนี้นะฮะป.ปาขายออกเหรียญละสามสิบบาทนะฮะสามสิบบาทนะฮะดูสภาพเหรียญป.ปาให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยตกลงปรงใจกับใจตัวเองแล้วก็ หลายเข้ามาจองมาซื้อท่านผู้ชมฮะ สังเกตดูที่สภาพเหรียญของป.ปาก่อนนะฮะป.ปาขายของตามสภาพนะฮะ โอเคนะฮะต่อมาฮะก็เป็นเหรียญ กีฬาแหลมทองฮะถ้าจำไม่ผิดเหรียญนี้ฮะ ก็เราแบ่งปันในราคาเหรียญละ สามสิบบาทท่านผู้ชมโอเคนะฮะโอเคต่อมาก็เป็นเหรียญ หนึ่งบาทโปรยข้าวฮะหายากแล้วก็ผลิตน้อยฮะเราจำหน่ายขายออกในราคาเหรียญละแปดสิบบาทเท่าเดิมเท่าเดิมนะฮะ แล้วก็เป็นรายการต่อมาฮะ หนึ่งบาทครบสามรอบของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเหรียญนี้ก็ อยู่ที่ราคาแปดสิบบาทเช่นเดียวกันฮะท่านผู้ชมอ่ะปีมานี้ป.ปาก็ มาขายเป็น อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญห้าบาทขนาดใหญ่คุด เฉียงรู้สึกว่าจะยังแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฮะในราคาเหรียญละสิบห้าบาทเท่านั้นเองสิบห้าบาทเท่านั้นเองโอเคนะฮะ ต่อมาก็ลองดูท่านผู้ชมสำหรับเผื่อใครที่ยังไม่มีฮะ เหรียญห้าบาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกฮะ เหรียญนี้ผ่านใช้ป.ปลาขายออกเหรียญละสิบห้าบาทฮะยอดจำนวนการผลิตก็มากโขกันเลยทีเดียวประมาณนั้นหาพบเจอได้ง่ายฮะแต่ว่า มันเป็นอะไรในวงการนักสะสมนะฮะอะไรที่เป็นเหรียญที่ระลึกก็มักจะ มีชื่อเสียงเล็กน้อยต่อมาก็ ต่อมาท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายการต่อมาฮะก็เป็นอ่าห้าบาท เรือหงส์ฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ในราคาเหรียญละสิบห้าบาทฮะขายออกนะฮะดูสภาพท่านผู้ชมนะฮะ อ่าสภาพอย่างนี้ผ่านใช้อย่างนี้ป.ปลาก็คำนวณราคาไว้อย่างนี้ก็ดูที่เหรียญของป.ปลาให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ โอเคนะต่อมาก็เป็นหนึ่งบาท หลังวัดพระแก้วปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าฮะเหรียญละหกบาทเท่านั้นเองโอเคฮะโอเคแล้วก็เป็นเหรียญหนึ่งบาท ท่านผู้ชมฮะ หนึ่งบาทเรือหงส์ฮะ เราจำหน่ายขายออกในราคาเหรียญละหกบาทเท่านั้นเองหกบาทฮะหกบาทต่อมาฮะเป็นเหรียญสองบาทสีทอง ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดฮะ ก็เราจำหน่ายขายกันในราคาเหรียญละ หกบาทเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าท่านผู้ชมฮะก็ ทุกวันนี้ยิ่งนานวันก็ยิ่งหาพบเจอได้ง่ายเพราะสิบล้านเหรียญเนาะป.ปลาก็ยังรับราคาเท่าเดิมแต่ก็ลดราคาขายออกไปเพราะว่าให้แฟนๆรายการที่รับต่อจากช่องของป.ปลาเนี่ยจะได้ไปจำหน่ายขายออกในราคาแปดบาทเก้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่ฮะป.ปลาลดให้เหรียญละสองบาทแล้วนะฮะ รายการลดก็มีบางรายการป.ปลาก็ขอขึ้นไปก็ถัวเฉลี่ยนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าไปมองตรงป.ปลานั้นขายออกราคาสูงกว่าเดิมห้าบาทสิบบาทบางรายการนี้ป.ปลาก็ลดกันนำไปแล้วนะฮะ สำหรับเหรียญนี้ฮะ หนึ่งบาทอ่าโทษทีฮะสองบาทสีขาวปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเหรียญนี้อนาคตมีแต่จะขึ้นนะนะแต่ป.ปลาก็ยังรับหก หกบาทเท่าเดิมก็ยังขายออกสิบบาทเท่าเดิมโอเคนะฮะต่อมาฮะก็อ่าป.ปลาลองเอามาวางดูสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กาญจนากับห้าสิบสตางค์กาญจนา อ่ะราคาเหรียญละห้าบาทฮะเพราะว่ายังมีใครอีกหลายคนฮะที่ยังยังไม่มีสะสมนะฮะสภาพผ่านการใช้งานแต่ก็ยังยังดูได้นะฮะก็สังเกตดูท่านผู้ชมเหรียญละห้าบาทฮะคละนะท่านผู้ชม ผ่านการใช้งานเนี่ยต้องคละสภาพผิวของเหรียญเนี่ยจะไม่เท่ากันนะฮะ สภาพผิวผ่านการใช้งานเขาจะไม่เท่ากันนะบางบางเหรียญก็จะอาจอยู่ในสภาพที่ ค่อนข้างจะ ผ่านการใช้งานเยอะบางเหรียญก็ผ่านการใช้งานน้อยฉะนั้นก็เรารับมาสภาพผ่านการใช้งานหรือมีเก็บสะสมผ่านการใช้งานเนี่ยเราก็จำหน่ายขายกันใน ในสภาพของผ่านการใช้งานนะฮะโอเคนะฮะอ่ะรายการสุดท้ายติดโผมาฮะเป็นห้าบาทที่ระลึกกาญจนาฮะ เป็นสภาพ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านใช้ท่านผู้ชมนะ ป.ปลาก็ อ่ะเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วล่ะป.ปลาขายออกในราคาเหรียญละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองฮะ สมัยหน้าน่าจะซื้อกันในราคาสิบ สิบห้าบาทฮะบอกตรงๆเดี๋ยวป.ปลาจะมาทำรายการอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไม่ยังไม่มีราคาที่คืบหน้าฮะโอเคนะฮะ สำหรับเหรียญที่ผ่านใช้เราขายออกอ่าไม่ผ่าน ไม่ผ่านการใช้ป.ปลาขายออกในราคาเหรียญละ ยี่สิบห้าบาทถ้าผ่านการใช้งานก็เหรียญละสิบห้าบาทฮะวันนี้เรามีมาสองอ่าสองรูปแบบฮะผ่านการใช้งานกับไม่ผ่านฮะท่านผู้ชมฮะ ใครอยากได้เหรียญก็สามารถไลน์เข้ามาเราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอนะเราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอแล้วอ่าเรามาทวนกันนิดนึงฮะก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเหรียญสิบบาทนะฮะ สามสิบสี่ ห้าสิบสาม สี่สิบสาม สี่สิบสี่ห้าสิบสี่แล้วก็สี่สิบเรามีกันเกือบครบนะฮะสำหรับวาระน้องๆก็ขาดปีสี่สิบสองปีเดียวโอเคฮะต่อมาก็เป็นเหรียญสิบบาท ที่ระลึกฮะทั้งหมดหกสิบเอ็ดวาระแต่เรามีวาระย่อยๆมาให้ท่านผู้ชมลองเลือกดูเนาะก็ลองลองมาเลือกดูฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีแล้วก็เป็นเหรียญอ่าหนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดฮะ หนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวเหรียญนี้ปอปาออกก่อนปอปาหยิบมาพุ่งมาเพลินเลยฮะท่านผู้ชมก็อ่ะมีไม่กี่เหรียญนะฮะสำหรับอ่าหนึ่งบาทครุฑนะฮะหนึ่งบาทครุฑเราขายออกในราคาเหรียญละสามสิบบาทแล้วก็มีเนี่ยท่านผู้ชมฮะอ่ะรายการต่อๆมาเดี๋ยวยังไงก็ดูดูคลิปนี้แล้วถ้ามีความสนใจอยากจะได้เก็บไปสะสมก็ไลน์มาจับมาจองกันนะฮะขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญทุกคนทุกท่านที่ส่งเหรียญมาให้กับช่องของป.ปลาให้ความไว้วางใจ ให้ความกรุณาส่งเหรียญมาขายกับช่องของป.ปลานะฮะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี หรือว่าผู้ที่รับเหรียญต่อจากช่องของป.ปลานะฮะขอบคุณทุกคนทุกท่านแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะฮะก็ฝากขอบคุณทุกๆคนทุกท่านเลยนะฮะขอบคุณสำหรับผู้ติดตามขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์คอมเมนต์แบบสาธารณะแบบสุภาพฮะ ก็ฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านคลิปนี้ป.ปลา สิบ สี่มิถุนาป.ปลามาขายเหรียญเป็น อี พี ที่สิบเจ็ด คลิปนี้ก็ กินเวลามานานพอสมควรเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ป.ปลาจัดเป็น อี พี ที่สิบแปดอย่างแน่นอนใช่ไหมพรุ่งนี้มีคิวจัดอีกรอบหนึ่งฮะน่าจะเป็นรอบ อ่าไม่มั่นใจว่า น่าจะเป็นรอบเช้าท่านผู้ชมยังไงเดี๋ยวป.ปลาจะแจ้งให้อีกอีกครั้งหนึ่งแต่พรุ่งนี้เจออีกอีก อี พี แน่นอนนะพรุ่งนี้ฮะมีเหรียญสิบบาทมีเหรียญห้าบาท ปีสี่หกน่าจะเพิ่มเติมหลายหลายรายการฮะแล้วก็ น่าจะเป็นพระเศียรขวาง พระเศียรเอียงเข้ามาต่อเติมนะฮะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ